จะเป็นยังไง ถ้าคุกกี้เสี่ยงทายที่พวกเรากินกัน กลับทำนายโชคชะตาออกมาได้เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คำทำนายนั้นกลับเป็นอะไรที่เรารับไม่ได้สุดๆ ทว่าริกก็ได้พบความจริงบางอย่างเข้าอีก เมื่อคุกกี้ทำนายที่ว่าดันไม่ได้เป็นแค่คำทำนายทั่วไป แต่กลับมีใครบางคนบังคับโชคชะตาของทุกคนบนโลกนี้เอาไว้ เรื่องราวจะจบลงยังไง คำทำนายเหล่านั้นจะถูกลบล้างได้ไหม ไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Jerry เอ้ย Rick and Morty Season หก อี พี ที่ ห้า ครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ฝากจ่ายค่าผ่านทางให้กับพวกเรา Tooney Tunes กันคนละหนึ่งไลค์นะ หรือใครที่หลงมาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าจ่ายเรียบร้อยแล้ว พวกเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่ร้านอาหาร Panda Express ร้านประจำร้านเดิม ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรื่องนี้ ขณะที่เจอรี่กำลังโชว์ภูมิเกี่ยวกับอาหารจีนอยู่ ริกก็เดินปรี่เข้ามาด่าคนที่เปลี่ยนเสียงริงโทนเขาให้เป็นเพลงสุดเหยจากเรื่องแท็กซี่ ซึ่งก็คือฝีมือของหลานตัวแสบสองคนนั่นแหละครับแถมยังแซวคนบนโลก TikTok อีกด้วยว่าเป็นเหมือนโลกที่สามที่เหมือนโลกกลับด้าน ใครว่าดี TikTok จะว่าแย่ ส่วนใครว่าแย่ TikTok จะว่าดี อะไรทำนองนั้นแหละครับ เออ ว่าแต่แขนกลด็อกออกของริกเนี่ยมันก็สะดวกดีเหมือนกันนะ แต่ทว่าบทสนทนาที่เป็นสาระสำคัญบนโต๊ะกินข้าวนี้ก็คือ การที่ร้าน Panda Express เสิร์ฟ Fortune Cookie หรือคุกกี้เสี่ยงทายมาให้นี่แหละครับ ว่ากันว่าคำทำนายจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ ผู้เสี่ยงโชค กินคุกกี้ไปก่อน แล้วค่อยเปิดคำทำนายเท่านั้น ซึ่งซัมเมอร์ มอร์ตี้ และเบธต่างก็ได้คำทำนายห่วยแตก คล้ายกับคำคมทั่วไปของไลฟ์โค้ชซึ่งมันไม่มีผลอะไรเลยทว่าคำทำนายของเจอรี่นั้นจะเป็นประเด็นสำคัญของ อี พี นี้เลยแหละครับ คุณจะได้มีเซ็กส์กับแม่ของคุณ นี่คือคำทำนายของเจอรี่ที่ทำเอาบนโต๊ะกินข้าวช็อกสุดๆ ไม่ต่างกับเจ้าตัว เจอรี่นั้นเรียกว่าเครียดสุดๆ เธอก็เอามานอนคิดทั้งคืนว่าคำทำนายนั้นน่ะมันจะเป็นไปได้จริงๆหรือเนี่ย แต่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นไปได้ เพราะแม่ของเจอรี่นั้นก็เคยโผล่มาในซีซั่นแรก และก็ดูจะเออๆเหมือนกับเขานั่นแหละแถมยังมีรสนิยมแบบ threesome อีกด้วย เบธก็เลยแนะนำให้เจอรี่ไปด้วยความรำคาญว่าให้ไปอ้วกเอาคุกกี้ออกมาซะ จะได้จบจบเจอรี่ก็เลยลองไปอ้วกดู แต่ก็ทำไม่ได้อีก ทำไมทุกอย่างมันดูจะเป็นใจไปซะหมด เหมือนกับว่าเขาจะต้องมีเซ็กส์กับแม่ตัวเองจริงๆนั่นแหละ ซึ่งขณะที่เจอรี่เครียดอยู่เนี่ย ทุกคนก็ดูจะเฮฮากับคำทำนายสุดเจ๋งของเจอรี่กันใหญ่ ถึงขนาดต้องถ่ายลง TikTok กันเลยทีเดียว เบธที่มองว่าไม่มีอะไรหรอกแน่ก็หยุดขำแป๊บหนึ่งแล้วบอกให้เจอรี่โฟกัสกับการไปเที่ยวสวนสัตว์ของเราในวันนี้ก็ดีกว่า แต่เจอรี่ก็ยังไม่หายคาใจ เลยอยากให้ริกใช้วิทยาศาสตร์ทำยังไงก็ได้ให้คำทำนายเหล่านี้หายไปได้ไหม แต่ริกก็ยืนยันว่าถ้าเขาทำเทคโนโลยีมาห้ามเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย เขาคงทำไปนานแล้วแหละ ไม่ต้องมาสุ่มเหตุการณ์แบบนี้หรอก เจอรี่มันก็เลยต้องโดนล้อต่อไป เขาเลยตัดสินใจเอาสกอตเทปมาปิดหนอนน้อยของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้อะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเขา แต่ก็โดนซัมเมอร์ตัวแสบจับได้อีก แถมยังโดนลูกๆแกล้งสารพัด เรียกว่าไม่มีใคร แคร์ว่าเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นกับเขาเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งถึงเวลาที่ครอบครัวต้องไปสวนสัตว์กัน เจอรี่ที่ยังปล่อยวางไม่ได้ จึงแต่งตัวเลียนแบบมอร์ตี้ซะ เพราะอย่างน้อยถ้าต้องมีเซ็กส์กับแม่ตัวเอง ก็คงหมายถึงเบธแหละนะ ตรงนี้มันจะหมายถึงว่าแม่ของมอร์ตี้ก็คือเบธนะ เจอรี่เลยเลียนแบบเป็นมอร์ตี้ดู เผื่อว่าคำทำนายจะบิดเบือนได้นั่นเอง เจอรี่ได้ปฏิเสธเสียงแข็งกับเบธว่าเขาจะไม่ไปสวนสัตว์ แม้จะอยากไปแค่ไหนก็ตาม ซึ่งริกเองก็เดินออกมาช่วยพูดด้วยว่าให้เจอรี่อยู่ที่นี่แหละ เพราะเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับคำทำนายนี้ ดูเหมือนคลื่นความน่าจะเป็นที่แผ่ออกมาจากเจอรี่เนี่ย มันจะมีพลังประหลาดอะไรซ่อนอยู่ และริกต้องการจะสืบสวนดูสักหน่อย เบธก็เลยยอมพาครอบครัวไปสวนสัตว์กับสเปซเบธโดยที่ไม่มีเจอรี่ ริกได้อธิบายว่านานๆทีเขาจะหยิบเครื่องวัดความน่าจะเป็นมาใช้นะ และผลลัพธ์ที่ได้มันก็แปลกมากจริงๆด้วย ริกเอาเครื่องนั่นสแกนไปที่เจอรี่ และจากสีหน้าก็คงรู้แหละครับ ว่าคำทำนายสุดพิลึกมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆด้วย ริกเลยพยายามหักล้างคำทำนายโดยกระบวนการสุด manual อย่างการสุ่มกล่องมันนี่แหละ โดยกล่องกล่องหนึ่งจะใส่ชื่อแม่ของเจอรี่เอาไว้ ส่วนอีกกล่องว่างเปล่า ซึ่งริกจะสลับกล่องไปเรื่อยๆ หรือแกล้งวางอยู่กับที่ก็ได้ แต่เจอรี่ห้ามเดาถูกนะ ถ้าเดาถูกเกินครึ่ง แปลว่าเองอ่ะต้องทำอย่างว่ากับแม่แน่ๆแล้วล่ะ ไหนเรามาดูกันหน่อยสิว่านายจะแม่นแค่ไหน และคำทำนายมันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นจริง ซึ่งผลปรากฏว่าเจอรี่นั้นแม่มเดาถูกหมดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าริกจะสลับกล่องสักกี่ครั้ง หรือให้หันหลังทายสักแค่ไหน มันก็เดาถูกหมด เจอรี่นี่แกแอบดูหรือเปล่าวะเนี่ย ริกถึงกับหัวร้อน ชิบหายแล้ว ดูเหมือนเครื่องวัดความน่าจะเป็นมันจะไม่ได้พังแฮะ ริกลองสแกนที่ตัวเองดู ก็ยังใช้งานได้ปกตินี่ว่า แล้วพอสแกนไปที่เจอรี่ ก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิม แปลว่าคำทำนายจากคุกกี้เสี่ยงทาย มันโคตรจะแม่นเลยว่ะ สวยแล้ว แถมตอนเนี้ยแม่เจอรี่ก็ส่งข้อความมาถามเขาว่า แม่มาเยี่ยมลูกได้ไหม แบบไม่ทราบสาเหตุอีกด้วย งานเข้าซะแล้วสิครับแบบนี้ ริกพาเจอรี่มาที่ร้าน Panda Express อีกครั้ง เพื่อสืบสาวหาต้นตอของคุกกี้เสี่ยงทาย ซึ่งเจอรี่เองก็งงว่ามันเกี่ยวอะไรกับริกด้วย ริกก็เลยสวดใส่ซะยับ เพราะใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังคำทำนายของคุกกี้นี้ สามารถสั่งเหตุการณ์อะไรให้เกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งเหมือนกับมีพลังของพระเจ้าเลยนะ ริกต้องรู้ที่มาของพลังนี้ให้ได้ แถมด่าเจอรี่กลับไปแบบเจ็บๆอีกดอกหนึ่งว่า นายคิดว่าฉันเป็นแค่ตัวละครในเรื่องนี้ ในฐานะพ่อตาแค่นั้นหรือวะ มันต้องเกี่ยวกับฉันอยู่แล้วเว้ย กูเป็นตัวเอกนะเจอรี่ อืม ก็จริงของเขาแฮะ สุดท้าย skill พระเอกก็โยงอะไรมาหาตัวเอกได้หมดนั่นแหละ ก่อนที่ริกจะงัดประตูบุกเข้าไปใน Panda Express เพื่อตามหาความจริง แต่ก็ต้องพบกับกลุ่มลูกจ้างประหลาดที่กราดยิงไล่ทั้งคู่ออกมาซะงั้น เอาละสิ ไม่ชอบมาพากลแบบนี้ มันชัวร์แล้วล่ะ ขณะที่แม่ของเจอรี่ก็พิมพ์มาไม่หยุดว่าอยากเจอลูกชายมากๆ แม่ไม่ไหวแล้วนะ เรียกว่าเป็นช็อตที่ขนลุกสุดๆ ริกเลยให้เจอรี่รอข้างนอก ส่วนเขาขอออกกำลังกายมันๆซะหน่อย แล้วก็สั่งให้ยานเปิดซาวด์แทร็กบรรเลงเพลงไปพร้อมกับที่ริกใช้ปืนลำโพงคู่สาดกระสุนเลเซอร์ใส่พนักงาน Panda Express ซะยับ แก๊งมาเฟียในคราบพนักงานตายกันเกลื่อนเหลือเพียงแค่ไม่กี่คนริกเลยเค้นหาความจริงกับพวกมันว่าเอาคุกกี้เสี่ยงทายมาจากไหนแต่กลับได้ความว่าอ้าวนี่นายไม่ได้มาจับพวกเราในข้อหาค้ายาอย่างนั้นเหรอคือสรุปแล้วไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้มีส่วนกับคุกกี้เสี่ยงทายเลยนะครับแค่รับมาขายเฉยๆก็เท่านั้นแหละแปลว่าไอ้พวกที่โดนริกฆ่าก็ตายฟรีไปหมดแล้วนั่นเองริกเลยขอโทษที่ฆ่าเพื่อนๆของเขาและขอเบาะแสที่มาของคุกกี้กับขอรถขนส่งมาด้วยเพื่อแลกกับการไม่แจ้งความแล้วริกกับเจอรี่ก็ขับรถของบริษัทฟอร์จูนห้าร้อยบริษัทแม่ของคุกกี้เสี่ยงทายเข้าไปเพื่อลักลอบปลอมตัวเป็นพนักงานส่วนแก๊งค้ายาใน Panda Express ก็ยังคงได้ขายต่อไป หลังจากริกกับเจอรี่เข้ามาในบริษัทฟอร์จูนห้าร้อยได้เรียบร้อยริกก็สำรวจและพบว่ามีกล้องอยู่ทุกหนแห่งในบริษัทแห่งนี้กว่าสามร้อยจุดเพราะงั้นการปลอมตัวเนี่ยเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าปลอมตัวพวกเราเองดีกว่าดึงจุดสนใจโดยการปิดกล้องกว่าสามร้อยตัวนั่นก่อนที่ริกจะเรียกดวงตาแห่งทันดาราให้เปลี่ยนชุดสูทให้เขาทีส่วนเจอรี่นั้นก็ถูกเรียกเสื้อผ้าผู้ช่วยออกมาเปลี่ยนแบบ cutscene แปลงร่างในเซเลอร์มูนเป๊ะๆแบบนี้ ริกกับเจอรี่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาจนได้พบกับงานภายในบางอย่างที่มีแต่คนดังระดับโลกเข้ามาซึ่ง ซี อี โอ สาวของบริษัท Fortune ห้าร้อยกำลังพูดชักจูงอะไรบางอย่างกับผู้นำในงานแต่ก็ดูจะไม่ได้คำตอบที่ริกต้องการเท่าไหร่ขณะที่แม่ของเจอรี่เองก็ใกล้จะมาถึงตัวเขาเต็มทีแล้วด้วยเวลาทุกอย่างก็เลยดูกระชั้นชิดมากๆกระทั่งริกได้ไปเจออะไรบางอย่างขณะที่สำรวจทั่วตึกมันเป็นงานประชุมอะไรบางอย่างของพนักงานหัวกะทิของบริษัทที่ต่างก็กินคุกกี้เสี่ยงทายเข้าไปแล้วพบว่าพวกนั้นมีดวงในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดเลยขณะที่อีกคนที่ดูโทรมๆกลับกินคุกกี้เสี่ยงทายแล้วพบแต่เรื่องร้ายๆริกจึงตระหนักได้ทันทีว่าเจ้าพวกเนี้ยมันใช้คุกกี้เสี่ยงทายในการควบคุมชะตาเพื่อกำไรของบริษัทกล่าวก็คือบริษัท Fortune ห้าร้อยนั้นใช้พลังกำหนดชะตากรรมในการชี้นำบริษัทให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จใครก็ตามที่มีประโยชน์จะถูกดันขึ้นเป็นพนักงานดีเด่นด้วยชะตากรรมที่ยอดเยี่ยมแต่ใครที่เป็นจุดอ่อนนั้นจะถูกกำหนดชะตากรรมให้พบกับจุดจบอันโหดร้ายนั่นเองในตอนนี้ริกรู้ทันทีว่าการระเบิดตึกเนี้ยไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นทางที่ดีก็คือพวกเราอะต้องหาวิธีที่จะได้ควบคุมพลังระดับพระเจ้านั้นต่างหากล่ะ ริกพาเจอรี่วิ่งออกมาข้างนอกและต้องเจอกับบอดี้การ์ดสองคนที่ใช้คำทำนายฉุกเฉินในการต่อสู้ซึ่งคำทำนายที่ได้ก็คือคุณจะชนะไฟต์นี้และทันใดที่คำทำนายเริ่มทำงานแขนกลสุดเทพของริกก็พังลงดื้อๆซะงั้นเปิดโอกาสให้การ์ดแมมเตะต่อยสุดเทพยิ่งกว่าอาจารย์ยิปมันซะอีกริกเลยต้องเอาเจอรี่เป็นโล่มนุษย์บังกระสุนแล้วหนีเข้าช่องแอร์ไปโดยในตอนนี้ ซี อี โอ สาวได้รับรู้แล้วว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในบริษัทของเธอแถมหนึ่งในสองนั้นยังมีหนึ่งคนที่คำทำนายยังไม่เป็นจริงอีกด้วยเธอก็เลยสั่งให้ลูกน้องเอาตัวคุณนายสมิธมาที่นี่โดยด่วน ก่อนเราจะได้รู้ความจริงอีกข้อหนึ่งจากปากริกเองด้วยว่า คนที่ดวงยังไม่เป็นไปตามคำทำนายอ่ะคนคนนั้นจะเป็นอมตะไปตลอดกาลหมายความว่าตอนเนี้ยถ้าเจอรี่ยังไม่ได้มีเซ็กส์กับแม่ของตัวเองตามคำทำนาย เจอรี่ก็จะเป็นอมตะ ริกเลยใช้เจอรี่บังกระสุนให้นั่นเอง และก็เป็นเหตุผลเดียวกับที่ ซี อี โอ สาวต้องการตัวเจอรี่อีกด้วย และในตอนนี้ริกกับเจอรี่ก็เดินทางผ่านช่องแอร์มาถึงต้นตอของทุกอย่างเข้าจนได้ เราจะได้เห็นเอเลี่ยนตัวสีเขียวยักษ์ถูกแขวนอยู่ข้างบนพร้อมกับเครื่องกลไกอะไรบางอย่างที่กำลังผลิตคุกกี้เสี่ยงทายโตต้นเรื่องอยู่ และยังได้เห็นชายแก่คนหนึ่งที่เป็นคนควบคุมงานอยู่ด้วย ริกบอกว่าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันคือล็อกคิเลียน เป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ที่กินความวุ่นวายเป็นอาหาร แต่ตอนนี้ระบบย่อยอาหารของมันได้ผิดปกติอยู่ โดยกระเพาะได้ดึงความทรงจำจากปริภูมิเวลาและปล่อยกลุ่มพลังหนาแน่นสูงที่โน้มเอนโทรปีเข้าสู่ผลที่กำหนดได้ ซึ่งทำงานแบบเดียวกับโชคชะตา และทำงานแบบอัตโนมัติเหมือนแรงโน้มถ่วงทั่วโลก แต่แทนที่จะดึงสิ่งเล็กเข้าสู่สิ่งใหญ่แต่กลับเป็นดึงสิ่งที่ไม่รู้เข้าสู่สิ่งที่รู้แทน เฮ้ยเอาง่ายๆเลยครับคุกกี้เสี่ยงทายที่พวกเรากินเพื่อทำนายโชคชะตาเนี่ยคืออึของเอเลี่ยนที่สามารถกำหนดชะตาได้นั่นแหละ แต่สิ่งที่ริกสงสัยก็คือทำไมคำทำนายที่ชายแก่กำลังสร้างอยู่นั้นถือเป็นอะไรที่เบสิกมากๆเลยล่ะ เช่นคุณจะมีวันที่ดี ให้คนหันมาชอบเรา ยิ้มสิแล้ววันนี้จะเป็นวันที่สวยงาม คือมันเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆอ่ะในเมื่อมีพลังเทพๆแบบนี้ทำไมถึงไม่ใช้พลังนี้เปลี่ยนโลกซะล่ะชายแก่จึงเข้ามาบอกริกว่าพลังนี้น่ะมันไม่ได้มีไว้ใช้สร้างอนาคตแต่มีไว้เพื่อควบคุมอนาคตต่างหากและเหตุผลที่คำทำนายมีแต่อะไรไร้สาระก็เพราะ ซี อี โอ สาวของที่นี่อยากให้มีคำทำนายกากๆไว้เยอะๆเพื่อให้คำทำนายเจ๋งๆมีคุณค่าขึ้นมาและถ้าอยากได้คำทำนายดีๆก็ต้องแลกด้วยการจ่ายเงินเพิ่มและนี่แหละคือกลไกในการทำธุรกิจของบริษัท Fortune ห้าร้อยนั่นเอง แต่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 แล้วทำไมล่ะมันเกี่ยวอะไรกับคำทำนายของเจอรี่กันทำไมตาแก่ถึงใส่คำทำนายแบบนี้ลงไปด้วยและเราก็ได้คำตอบสุดกวนทีนจากปากตาแก่ผู้สร้างคุกกี้เสี่ยงทายเองว่าเขาอ่ะต้องการเรียกร้องความสนใจก็เท่านั้นแหละเพราะตัวเขาอยากจะหนีออกไปจากที่นี่กับเอเลี่ยนล็อกเคอเลียนเลยใส่คำทำนายแปลกๆไปเพื่อให้ใครบางคนสงสัยและต้องการจะมาสืบสวนบริษัทนี้จนได้มาเจอกับเขาและพากันหนีออกไปนั่นเองและสุดท้ายก็เป็นริกเองนี่แหละครับที่ระแคะระคายว่าคำทำนายของเจอรี่นั้นมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลซะงั้นเป็นต้นเหตุให้การสืบสวนเดินทางมาถึงจุดนี้ตามที่ตาแกได้วางแผนเอาไว้เลยนั่นเองเอ้างี้แปลว่าเจอรี่มันเป็นหนึ่งในคนที่ซวยที่ได้คำทำนายนี้เฉยเลยอย่างนั้นเหรอและตาแกก็ยังบอกเองอีกด้วยว่าทุกคนที่ได้คำทำนายแบบเจอรี่ไปเนี่ยป่านเนี้ยมันก็คงทำอะไรอย่างว่ากับแม่ตัวเองอยู่ละมั้งและอีกไม่นานเจอรี่ก็ต้องลงเอยแบบนั้นด้วย โอ้ยนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย ทว่าตอนนั้นเอง ซี อี โอ หญิงก็มาตามนัดพอดีพร้อมกับกองทัพเพื่อตามมากำจัดผู้บุกรุกที่กำลังจะทำลายสิ่งที่เธอสร้างมาตลอดและที่สำคัญคือคนที่แม่มไม่ควรมาที่สุดก็ดันมาที่นี่ด้วยซะงั้นคุณนายสมิธหรือว่าแม่ของเจอรี่นั่นเองโดยเธอนั้นได้เฉลยความจริงว่าเธอเป็นคนที่เจอเอเลี่ยนตัวนี้มาตกลงบนสนามแห่งหนึ่งในโลกและก็ใช้อึของมันกำหนดโชคชะตามาโดยตลอดก่อน ซี อี โอ สาวจะปะทะคารมกับริกแป๊บหนึ่งและก็เปิดฉากต่อสู้กันโดยมีแม่ของเจอรี่เป็นจอมทัพในครั้งนี้ในท่าที่แสนจะอุบาทแบบนี้ ทันใดที่การต่อสู้เริ่มขึ้นเราจะได้เห็นอุปกรณ์ไฮเทคของริกมากมายที่บอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่เทพและสามารถเอาชนะโชคชะตาที่กำหนดมาแล้วอย่างง่ายดายด้วยร่างกายที่ดัดแปลงมาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การจะต่อสู้กับคนทั้งกองทัพนั้นริกก็ยังต้องการหลักประกันบางอย่างไว้กันเหนียวซะหน่อยก็เลยกระโดดลงไปในกล่องคุกกี้เสี่ยงทายยักษ์และกินทุกชิ้นที่อยู่ตรงหน้าเพื่อให้ได้คำทำนายแบบสุ่มมาและหนึ่งในนั้นก็คือคำทำนายที่ว่าคุณจะได้เพื่อนใหม่แม่มทำไมมีแต่คำทำนายห่วยแตกวะเนี่ยริกบ่นก่อนจะรีบไปหยิบคุกกี้ทำนายที่คาดเดาผลไม่ได้จากอีกกล่องนึงมาบรรจุกระสุนยิงใส่ปากของทหารแบบสุ่มซะเลยส่งผลให้ทหารต่างคนต่างเจอผลลัพธ์ที่บ้าบอ what the fuck มากๆจนสุดท้ายก็เหลือแค่ริกกับ ซี อี โอ สาวเท่านั้นขณะที่เจอรี่เองก็ยังคงถูกแม่ไล่ตามเพื่อมาขอมีอะไรอย่างว่าแบบไม่ลดละ ซี อี โอ สาวท้าทายริกให้ฆ่าเธอทิ้งซะแต่ก็คงทำไม่ได้หรอกเพราะเธอก็ยังมีโชคชะตาที่ยังไม่บรรลุเช่นกันริกเลยสแกนดูและพบว่าเธอกำหนดชะตาให้ตัวเองเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกแปลว่าถ้าเธอยังทำไม่สำเร็จนะเธอจะไม่มีวันตายนั่นเองริกเลยอาศัยความ genius ระดับเทพเจ้าใช้ dark web แฮ็กเข้าธนาคารเพื่อการลงทุนข้ามชาติและเอาเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ไปซื้อทุกอย่างที่บริษัท Fortune ห้าร้อย เสนอขายส่งผลให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกณเวลานี้อย่างเป็นทางการแล้วทีนี้คำทำนายก็ถูกเติมเต็มแล้วเรียบร้อยก่อนริกจะแฮ็กไปถอนเงินทั้งหมดจากบริษัทของเธอคือธนาคารเหมือนเดิม ซี อี โอ สาวฉุนขาดที่แพ้แบบหมดรูปอย่างนี้เลยวิ่งปลีไปกินคุกกี้เสี่ยงทายแบบไม่สนสี่สนแปดจนตัวเองกลายร่างเป็นปีศาจยักษ์เพื่อล้างแค้นแต่ดันเผลอไปทำโซ่ที่ล่ามล็อกเคเลียนอยู่หลุดออกมาเอเลี่ยนยักษ์จึงรีบวิ่งหนีไปและกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เว้นแม้แต่ตาแก่นั่นรวมถึงปีศาจ ซี อี โอ สาวก็โดนกินไม่เหลือด้วยเช่นกันทว่ากลับมีหลอดคำทำนายสกัดหลอดหนึ่งหลุดรอดออกมาได้และเจอรี่ก็เผลอเตะมันกระเด็นจนแตกเกิดเป็นหลุมดำที่เกิดจากข้อผิดพลาดในการดึงปริภูมิเวลามาใช้จนเกิดการผันผวนดูดทุกสิ่งเข้าสู่หลุมดำนั่นริกพยายามหาที่เกาะและลากตัวล็อกเคเลียนเอาไว้ถ้ามันหลุดเข้าไปนะเจอรี่จะไม่มีวันพ้นคำทำนายนั้นประจวบกับที่แม่ของเจอรี่ก็ดันถูกตรึงไว้หน้าหลุมด้วยท่าที่ชวนให้ทะลึ่งแบบนี้อีกและคนสุดท้ายเจอรี่ก็ถูกดูดกางเกงเข้าไปจนล่อนจ้อนพร้อมสำหรับการทำอย่างว่าอีกด้วยเรียกว่าซวยซะแล้วล่ะครับแบบนี้ ริกตัดสินใจใช้อึของลัคเคเลียนที่แอบเก็บมาตอนต่อสู้กับผู้ร้าย เขียนคำทำนายใหม่ใส่เข้าไปในคุกกี้ให้เจอรี่กินในเวลาที่กระชั้นชิดมากๆ จนโจจะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้ว เจอรี่จะไม่มีเซ็กส์กับแม่ของตัวเอง นี่คือคำทำนายที่ริกสร้างให้เจอรี่โดยเฉพาะ ก่อนจะรีบกระโดดเข้าไปยิงคุกกี้ใส่ปากเจอรี่ได้ทันเวลาตอนที่หลุมดำกำลังจะกลืนกินเอเลี่ยนเข้าไปพอดี และมันก็ก่อนที่จะเกิดภาพอุจจาตาขึ้นแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น โอ้ยพระเจ้า เกือบไปแล้ว เจอรี่อุทานด้วยความโล่งใจสุดขีด คุณช่วยผมไว้ ริก ริกบอกว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาพูดกับเจอรี่ทุกครั้งที่มีปัญหานะ แต่เจอรี่ตอนเนี้ยมันไม่สนแล้วล่ะ อย่างน้อยเขาก็รอดชีวิตมาได้ เพราะริก และไม่ต้องทนเห็นภาพฝันร้ายไปตลอดกาล ก็เพียงพอแล้วล่ะ เราควรหาเสื้อผ้าให้ลูกใส่นะ คุณนายสมิธบอก โอ้โห แบบเนี้ยก็เข้าทางพี่เขาสิครับ footage เดิมที่ใช้แปลงร่างเจอรี่แบบเซเลอร์มูนถูกเอากลับมาใช้อีกครั้ง อืม รู้สึกถึงความประหยัดงบแฮะ ริกบอก และก่อนตอนนี้จะจบลง เจอรี่ได้มอบคุกกี้เสี่ยงทายชิ้นสุดท้ายให้กับริก ซึ่งมันเป็นคำทำนายเขียนมือที่เหมือนเพิ่งจะเขียนสดๆเมื่อกี้ด้วยซ้ำ ริกรับเอาไว้และกินคุกกี้เข้าไป ก่อนจะเปิดข้อความดูจนพบว่าใจความในแผ่นนั้นได้เขียนคำว่าขอบคุณเอาไว้ แม้จะไม่ใช่คำพูดที่เปล่งออกมาจากปากของเจอรี่โดยตรง แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นคำขอบคุณจากตัวเขาเองเหมือนกันนั่นแหละนะ ดูเหมือนว่ามิตรภาพของริกกับเจอรี่จะดีขึ้นตามลำดับแล้วล่ะ ขอบคุณนะ เพื่อน เจอรี่กล่าวขอบคุณเพื่อนใหม่อย่างริก แต่ทว่าคำตอบกลับที่ได้มานั้นกลับเป็นอะไรที่ทำเราตกใจมากๆ ไอ้เวรเอ้ย ไอ้โง่ปัญญาอ่อน นายเรียกฉันว่าเพื่อนเหรอ อยู่ๆริกก็วีนขึ้นมาทำเจอรี่ตกใจมากๆ ก่อนจะด่าสยับว่าเพื่อนเหรอ ทำไมนายถึงคิดว่าฉันเป็นเพื่อนนายวะ ไอ้คนหล่อยถ้วยเอ้ย ก็จะโชว์แผ่นข้อความคุกกี้เสี่ยงทายเมื่อตอนที่ริกกินสุ่มในตอนนั้นให้ดูว่าเขาได้คำทำนายว่าจะได้เพื่อนใหม่นั่นแหละ และนั่นทำให้ริกจะเป็นอมตะตลอดกาลและตลอดไปตราบเท่าที่เขายังไม่ได้เพื่อนใหม่นั่นเอง แต่อยู่ๆเจอรี่มาบอกว่าเขาได้ริกเป็นเพื่อนใหม่ซะงั้นทำให้คำทำนายนั้นเป็นจริง ริกก็เลยไม่ได้เป็นอมตะอีกแล้วนั่นแหละ แม่มโคตรจะเชี่ยเลย เจอรี่ ริกด่าลูกเขย ก่อนที่จะปะทะคารมกันนิดหน่อย จนริกเผลอตบหน้าเจอรี่จนร้องไห้ แต่ริกก็ขอโทษไป ก่อนจะหยิบคำทำนายขึ้นมาดูอีกครั้ง เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของริกกับเจอรี่นั้น เริ่มแปลเปลี่ยนจากคนเหม็นขี้หน้ากัน กลายมาเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ตรงเนี้ยก็เป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ได้เนียนมากๆเลยแหละครับ ซึ่งที่ริกแสดงออกไปแบบนั้นน่ะก็คงบ่งบอกได้แล้วล่ะครับว่าริกเลือกมิตรภาพมากกว่าความเป็นอมตะนั่นเอง ก่อนตอนนี้จะจบลงด้วยเพลงซาวด์แทร็กแบบ feel good สุดๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้ โห โคตรสนุกเลยใช่ไหมครับ ได้เห็นความสัมพันธ์ของริกกับเจอรี่ ได้เห็นอุปกรณ์ไฮเทคอีกเพียบด้วย ใครดูแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ให้ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ จะได้ทำออกมาบ่อยๆเลย หรือว่าถ้าใครที่หลงมาแล้วชอบคอนเทนต์ของเราเนี่ย ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ